คุณคิดว่าภายใน 100 วินาที คุณสามารถทำเงินได้เท่าไหร่
ค่ะก็รู้จักจากพี่ๆทางออมสินนะคะเข้ามาประชาสัมพันธ์ที่ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะแล้วก็จากใบปลิวค่ะที่
แล้วก็ใน Facebook ด้วยค่ะ
จากการประชาสัมพันธ์ของทางธนาคารออมสินคิดว่าจะสมัครครับ
ก็คิดว่าจะสมัครนะคะเพราะว่าเป็นโครงการที่สร้างสรรค์
มันเป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่แล้วครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองมาสมัครดูครับ
ก็คิดกับเพื่อนว่าจะสมัครค่ะ เพราะว่าเป็นโครงการที่ถือว่าเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่สามารถทำให้เยาวชนได้ทดลองธุรกิจใหม่ๆค่ะ
ค่ะก็อยากเชิญชวนเพื่อนๆนะคะทุกคนมาสมัครโครงการนี้ค่ะเพราะว่าเป็นโครงการที่สร้างสรรค์นะคะ
มาร่วมลงสมัครในการประกวดโครงการดีๆอย่างนี้นะคะ
ที่ www.gsb100tomillion.com นะคะ
สอบถามเพิ่มเติมโทร 092 249 9115-7 ออมสินจากร้อยสู่เงินล้าน 100 วินาทีที่คุณจะมีเงินล้าน